สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตแล้วก็เจาะลึกกันเลยกับมติสำคัญสำคัญนะครับ ที่ออกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เอง มาดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเรายังไงกัน ใช่แล้วครับ เพราะว่าการตัดสินใจของรัฐบาลแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนหน้าข่าวนะครับ แต่มันมีความหมายซ่อนอยู่ แล้วมันก็ส่งผลโดยตรงเลย ทั้งกับชีวิตประจำวันของเรา ธุรกิจที่เราทำ แล้วก็ที่สำคัญคือทิศทางในอนาคตของประเทศเราด้วยครับ เราจะมาย่อยเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ กัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่หมวดแรกเลย เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวเรามากที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับกระเป๋าเงิน และชีวิตประจำวันของเราทุกคนโดยตรงเลยครับ เรื่องแรกนี่เป็นข่าวดีเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเรื่องพลังงานสะอาด หรือว่าอยากจะติดโซลาร์รูฟท็อปที่บ้าน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเขาอนุมัติมาตรการใหม่ออกมาแล้วครับ ให้เราสามารถนำค่าใช้จ่ายทั้งค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าติดตั้งเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันก็มีเงื่อนไขสำคัญสำคัญที่ต้องรู้ไว้เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือ ต้องมีใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกกันว่า e-tax invoice แบบเต็มรูปแบบเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญมาก อีกอย่างก็คือมาตรการนี้เนี่ยเขาให้สิทธิ์ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ระบบเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆไปเลยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อะสำหรับคนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีม่วงเป็นประจำ ฟังทางนี้เลยครับ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย นโยบายค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยกำลังจะหมดเขตวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นระบบตั๋วรายวันแทน คือเหมาจ่ายไปเลย โดยมีเพดานสูงสุดต่อวันอยู่ที่ สี่สิบ บาทสำหรับคนทั่วไป ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาทครับ มาดูอีกเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ นั่นก็คือเรื่องการช่วยเหลือเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์ คือที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะได้เงินคืนแต่ละทีมันยุ่งยากซับซ้อนมากเลยครับ อย่างที่เห็นในข้อความนี้เลยคือ กระบวนการที่มีอยู่เดิมมีหลายขั้นตอนและล่าช้า มันก็เลยทำให้คนเดือดร้อนไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ทีนี้เพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยนะครับ เขาเลยออกระเบียบใหม่ขึ้นมา จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือ เขาปรับปรุงกระบวนการให้มันเร็วขึ้นมากๆ คือจากเดิมที่ต้องไปแจ้งความ รอตำรวจ รออัยการกว่าจะถึงศาลนานมาก แต่แบบใหม่เนี่ยสำนักงานปปงหรือ Anti Money Laundering Office เนี่ยเขาจะมีอำนาจสั่งให้ธนาคารคืนเงินให้ผู้เสียหายได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องรอศาลอีกต่อไป หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้คนได้เงินคืนเร็วขึ้นจริง ๆ ค่ะ ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวอุทกภัยในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศใช่ไหมครับ ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียว ล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาก็ได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับ เป็นจำนวนเงินถึง สาม พันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาท เพื่อเอาไปช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนี่แหละครับ แล้วเงินก้อนเนี้ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง หลักๆ เลยคือจะขยายความช่วยเหลือไปอีก เจ็ด จังหวัดที่โดนหนักๆครับ อย่างเช่นตรัง พัทลุง แล้วก็สงขลา โดยหลักเกณฑ์ก็คือจะให้เงินช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทสำหรับบ้านที่น้ำท่วมเกิน เจ็ด วัน หรือว่ามีทรัพย์สินเสียหายนะครับ ที่สำคัญคือเขามีกรอบเวลาชัดเจนเลยว่าต้องจ่ายเงินให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วันหลังจากได้รับงบครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราดูเรื่องที่กระทบกับเราแบบตรงๆไปแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองไปดูฝั่งของผู้ประกอบการกันบ้างดีกว่า ว่ามีกฎระเบียบอะไรใหม่ๆที่ออกมา แล้วจะส่งผลต่อภาคธุรกิจบ้างครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนทำธุรกิจเลยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาต้องการจะลดขั้นตอนที่มันยุ่งยากวุ่นวายลง ก็เลยมีการปรับปรุงกระบวนการต่ออายุใบอนุญาตให้มันง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งครอบคลุมใบอนุญาตทางธุรกิจถึง เก้าสิบเก้า ประเภทเลยครับ แล้วมันง่ายขึ้นยังไง คือจากเดิมเนี่ย เวลาจะต่อใบอนุญาตทีนึง ต้องยื่นเอกสารใหม่ ทำเรื่องใหม่หมดเลย ซึ่งมันวุ่นวายมาก แต่กฎหมายนี้คือแค่จ่ายค่าธรรมเนียม ก็ถือว่าเป็นการต่ออายุได้เลยครับ มันเหมือนเป็นการปลดล็อกให้ผู้ประกอบการเลยนะ ไม่ว่าจะร้านขายยา โรงรับจำนำ หรือธุรกิจนำเข้าอาหาร ก็จะประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายทำให้ธุรกิจมันเดินหน้าไปต่อได้แบบไม่สะดุดครับ โอ้โห เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ต้องจับตามองกันเลยครับ นั่นก็คือการปฏิรูปกฎเกณฑ์การผลิตสุรา หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสุราก้าวหน้านั่นเอง คือกฎหมายใหม่นี้เนี่ยมันเป็นการทลายกำแพงเดิมๆเลยนะครับ ที่เคยจำกัดว่าต้องเป็นโรงงานใหญ่ ๆ เท่านั้นถึงจะผลิตได้ ตอนนี้เขาเปิดกว้างแล้วครับ ให้ผู้ผลิตรายย่อย ระดับครัวเรือน หรือวิสาหกิจชุมชนก็สามารถเข้ามาผลิตได้แล้ว ซึ่งหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือ จุดเน้นของกฎหมายมันเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่เคยมองแค่ว่า คุณต้องมีกำลังการผลิตขั้นต่ำเท่าไหร่ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปโฟกัสที่คุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์แทนแล้วครับ ซึ่งนี่แหละครับ คือการเปิดโอกาสให้ธุรกิจเล็ก ๆ แล้วก็สุราท้องถิ่นเนี่ยได้มีที่ยืนแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้จริง ๆ มาดูเรื่องของนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวกันบ้างครับ ตรงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อช่วยลดภาระทางการเงินเหมือนกัน คือกฎเดิมเนี่ยต้องวางเงินหลักประกันหัวละ หนึ่งพัน บาทไปเรื่อยๆ ไม่มีเพดานเลย มีพันคนก็ล้านหนึ่ง แต่กฎใหม่เขาปรับเป็นแบบขั้นบันไดครับ คือถ้ามีลูกจ้างไม่ถึงร้อยคน ก็ยังจ่ายหัวละ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม แต่ถ้ามีตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปเนี่ยจะจ่ายแบบเหมาไปเลยครับ แค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยลดภาระให้ผู้ประกอบการรายใหญ่ได้เยอะมากๆเลยครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาซูมเอาออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ ไปดูกันที่มิติต่างๆ ที่จะกำหนดทิศทางการบริหารประเทศ และอนาคตทางการคลังในภาพรวมกันครับ เริ่มที่ฝั่งการเมืองก่อนเลยนะครับ ปฏิทินการประชุมรัฐสภาในเดือนธันวาคมนี้ถูกกำหนดออกมาแล้ว มีวันที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยก็คือวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ จะเป็นการประชุมสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเลย แล้วหลังจากนั้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ก็จะเริ่มการประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ สอง ของปีต่อไปค่ะ ส่วนในด้านเศรษฐกิจภาพใหญ่ เรื่องงบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เคาะออกมาแล้วนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรอบวงเงินรวมอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปดแปด ล้านล้านบาทครับ ตัวเลขมหาศาลนี้ล่ะครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าในปีงบประมาณหน้านั้น รัฐบาลจะเอาเงินไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้าง แล้วเงินก้อนใหญ่นี้เขาจัดสรรไปทำอะไรบ้าง มาดูกันครับ จะเห็นว่าก้อนที่ใหญ่ที่สุดเลยเกือบ สาม ใน สี่ หรือ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นรายจ่ายประจำครับ ก็พวกเงินเดือนข้าราชการ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ ของภาครัฐนั่นเอง ส่วนก้อนที่รองลงมาคือรายจ่ายเพื่อการลงทุนครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือเงินที่จะเอาไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ นั่นเองครับ ทีนี้พอเราลองเอาไปเทียบกับงบประมาณของปีก่อนหน้า จะเห็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือถึงแม้งบประมาณรวมจะเพิ่มขึ้นมานิดเดียวแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แต่รัฐบาลเขาคาดการณ์ว่าจะเก็บรายได้ได้เพิ่มขึ้นถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผลก็คืออะไรครับ ก็คือการขาดดุลงบประมาณมันจะลดลงจากปีก่อนถึง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆต่อเสถียรภาพทางการคลังของประเทศเราเลยครับ ครับ จากมติทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมา ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการลดหย่อนภาษี ไปจนถึงเรื่องธุรกิจ และภาพใหญ่อย่างงบประมาณแผ่นดิน จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้มันคือการวางรากฐานกำหนดทิศทางของประเทศไทยในปีหน้าทั้งนั้นเลยคำถามสำคัญที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือ จากการตัดสินใจทั้งหมดนี้เนี่ย เส้นทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศเรากำลังจะเดินหน้าไปทางไหน และมันจะส่งผลต่อชีวิตของเราแต่ละคนอย่างไรต่อไป นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ